ถ้าวันนี้คนเนินมะปรางต้องเสียสละทองคำต้องเอาเข้าเป็นสมบัติชาติ เป็นความมั่นคงของทุกคน วันนี้เรานำเรียนถึงผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะสี่ประเด็นด้วยกัน
เราก็มีข้อมูลบางส่วนแล้วแต่ว่า จะมีบางเรื่องบางประเด็นซึ่ง ทางราชการจะต้องประชุมปรึกษาหารือกัน ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะเชิญตัวแทนของชาวบ้านตัวแทนของพี่น้องประชาชนมาร่วมประชุมให้ความให้ข้อมูลกับทาง ทางราชการด้วยนะฮะ
วันนี้ประชาชนอำเภอเนินมะปรางเดือดร้อนในเรื่องของการที่จะยกพื้นที่นิคมสหกรณ์นะกลับไปยังกรมป่าไม้นะคะแล้วก็ ทางมหาดไทยเนี่ยกำลังดำเนินการเกี่ยวกับโครงการของคทช.ก็คือโครงการนโยบายที่ดินแห่งชาตินะคะก็คือจะให้ชาวบ้านเนี่ยประชาชนเนินมะปรางเนี่ย เอาที่จากนิคมเนี่ยมาเข้าโครงการคทช.ซึ่งเป็นโครงการที่ป่าไม้จะต้องดูแลเหมือนกฎหมายของป่าไม้น่ะจะมาครอบที่ดินของประชาชนทีนี้ประเด็นก็คือว่าถ้าเราออกจากนิคมสหกรณ์มาอยู่กับกรมป่าไม้แล้วเนี่ยมันจะเปิดช่องว่างให้กับพรบแร่มาตรา ห้าสิบสี่ วงเล็บสี่นะคะซึ่งบริษัทเอกชนเนี่ยสามารถขอใช้พื้นที่นะคะในการทำเหมืองโดยท่านเขียนไว้ว่าว่าที่ใดจะทำเหมืองเนี่ยก็ขอใช้พื้นที่จากเจ้าหน้าที่รัฐที่ดูแลพื้นที่นั้นถ้าวันนี้ยกที่นิคมซึ่งเป็นที่มีการจัดรังวัดจัดแปลงให้ชาวบ้านหมดแล้วประมาณ สองแสน ไร่กลับมาเข้าคตช.มันอยู่ในหน่วยงานของป่าไม้เนี่ยก็ต้องขอจากกรมป่าไม้ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยจะถูกละเมิดสิทธิ์ ถูกละเมิดสิทธิ์เนี่ยจะต้องถูกสองข้อหาหนึ่ง ละเมิดเข้าไป ไปบุกรุกในเขตป่าสองบุกรุกเข้าไปในเขตสัมปทานของบริษัทเอกชน ตรงนี้ค่ะเป็นความจำเป็นของชาวบ้านที่จะมาคัดค้านอันแรกเลยที่เราคัดค้านก็คือคัดค้านในการที่จะไม่ให้นิคมสหกรณ์น่ะยกพื้นที่ดินเนี่ยกลับคืนมายังกรมป่าไม้อันที่สองเนี่ยคัดค้านห้ามไม่ให้เอากฎหมายป่าไม้ชนิดใดมาครอบที่ดินชาวบ้านประเด็นที่สามประเด็นสำคัญก็คือชาวบ้านจะไม่ร่วมโครงการคทช.นะคะอันที่สี่ขอให้หน่วยงานเร่งดำเนินการในการที่จะ ออกเอกสารสิทธิ์ให้กับชาวบ้านโดยใช้นคสามนคห้าแล้วก็นำนคห้านะไปออกเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดให้กับชาวบ้านอำเภอเนินมะปรางค่ะนี่คือสิ่งที่หน่วยงานของรัฐต้องเร่งเพราะมันเป็นความเดือดร้อนของชาวบ้านค่ะถ้าวันนี้คนเนินมะปรางต้องเสียสละทองคำต้องเอาเข้าเป็นสมบัติชาติ เป็นความมั่นคงของทุกคน